เดี๋ยวมาดูวิธีการเปิดเครื่องเสียงครับ ตอนเปิดไม่ให้เสียงมันดังตุ๊บนะครับ ก็ต้องดู volume ที่ mix ก่อนครับ ว่าให้เลื่อนลงมาจนสุดก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเรามี mix ก็เปิด mix ก่อนครับ แล้วก็มาเปิดสวิตช์ครับ สวิตช์ pre ครับไล่จากข้างบนครับ ลงมาข้างล่างครับเปิดสวิตช์ข้างบนครับ มีไมค์ครับ power กลางแหลมครับ power bass ครับ ก็เรามาเชื่อมต่อบลูทูธครับ แล้วก็เปิดเพลงครับ มันจะไม่ดังตุ๊บนะครับเวลาเปิดเพลงก็เลื่อน volume main ครับไว้ตรงศูนย์ครับ เวลาปิดก็ไล่กลับไปครับ จากขั้นตอนสุดท้ายไปยังขั้นตอนแรกครับ ก็ตอนแรกตอนปิดนะครับ ให้เอา volume main ลงก่อนนะครับ แล้วก็ปิดจากสวิตช์จากข้างล่างครับ power bass ครับ ไล่จากข้างล่างไปข้างบนครับ ครับ แบบนี้ครับ มันจะไม่ดังตุบแล้วครับ แล้วก็มาปิดมิกเซอร์ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ หลักการเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงรถยนต์หรือเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ ใช้หลักการนี้เหมือนกันครับ